ไปยกเลิกค่ะไป
รอเครื่องมันเสีย แล้วก็ดุเหมือนหมาเลย
สำหรับวันนี้ ไปธนาคารค่ะ ไปธนาคารค่ะ ธนาคารหรือยังคะ ก็แสดงว่าต้องใช้ไม่ได้ ก็ต้องไปยกเลิกแทนวันนี้ไม่จำเป็นต้องรอวันนี้ก็ได้ เราอยู่ตรงนี้ถึงวันที่ ยี่สิบห้า ปิดแล้วต้องกลับไปยกเลิกสิทธิ์ก่อนนะคะ ไม่อย่างนั้นก็ลงทะเบียนที่นี่ไม่ได้เหมือนกันนะคะ ว่าเรามีผู้ป่วยอยู่ที่บ้านแล้วเดี๋ยวทางพัฒนาจังหวัดจะทำรายการแทนได้นะคะ
มันไม่เป็นธรรม คุณอธิบายสิ คุณมาตรงนี้ทำอย่างนี้อย่างนี้
เออ
ไม่ใช่คุณดูดูดูเขาก็มีชีวิตจิตใจเหมือนพี่เขาว่าแหละ
เออ
คนนะไม่ได้เหล็กใช่หิน
ค่ะ
ที่ไม่มีชีวิตจิตใจจะเคาะตรงไหนก็ได้ เออตรงนี้นะป้า หูได้ยินไหมตามองเห็นไหมทำไมไม่ถาม
อื
คนเราอ่ะ
ม อืม
เราแต่ใจตัวเองน้อยใจค่ะ
เนาะ เออ
หน่วยงานราชการทำแบบนี้ทำได้ยังไง
โอ
คน้เรามันต้องคิด
ค่ะ
ถ้าโดนพ่อแม่ตัวเองตัวจะคิดยังไง
อืม
คนอื่นไม่ใช่ผักใช่ปลานะ
ค่ะ
สำหรับท่านที่มาลงทะเบียนวันนี้นะคะ
กลับบ้านไปกินยาก่อน รอรอคิวเขาก็จะเสียบบัตรอะไรคอมพิวเตอร์เขาเสีย
การลงทะเบียนเราชนะเนี่ยผมทราบมีการเบียดเสียดยัดเยียดมากนะในขณะนี้คือมันมีเวลาอยู่แล้วนะไม่จำเป็นจะต้องมาวันแรกก็ได้ได้ไหมได้ไหม นะบางทีมันแน่นเกินไปแล้วบางทีก็ขีดความสามารถในการที่จะดูแลตรงนี้มันมันใช้ มันไม่ได้ใช้ระบบออนไลน์ระบบที่มันเร็วนะ มันเป็นเรื่องของ ต่ออะไรพบปะกันนะในทาง paper ในทางหลักฐาน เพราะนั้นมันต้องใช้เวลามากพอสมควรวันวันหนึ่งมันอาจจะไม่ได้มากนักอ่ะ แต่ถ้าเราทยอยกันมามันก็ไม่คับคั่งนะเรามีเวลาตั้งช่วงเวลากำหนดไว้แล้วนะ ถ้ามันไม่พออะไรก็ขยายอีกได้นะถ้ามันจำเป็นนะครับวันนี้ผมก็ได้สั่งให้กระทรวงการคลังได้ไปดูในเรื่องนี้แล้วนะครับ